นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียและคนไทยเดินทางมาวัดหลวงพ่อปากแดง เพื่อเข้าพิธีนอนโลงศพ สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา ฝึกตายก่อนตายจริง ฝึกสติให้คิดได้ว่าทุกคนหนีไม่พ้นความตาย วัดหลวงพ่อปากแดง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ได้จัดให้มีพิธีกรรม การสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาชีวิต นอนโลงศพ ฝึกตายก่อนตายจริง ฝึกสติให้คิดได้ว่าทุกคนหนีไม่พ้นความตาย โดยมีพระราชพรหมคุณเจ้าคณะจังหวัดนครนายก เจ้าอาวาสวัดพรามณี ศิษย์หลวงปู่เขียน วัดพิชัยสงคราม เป็นประธานในพิธี พร้อมมีพระอาจารย์สามรูป เป็นเจ้าพิธีกรรม ในการทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา โดยมีโลงศพตั้งเรียงรายกันจำนวนห้าโลง โดยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรัสเซียและคนไทยให้ความสนใจ ในพิธีกรรมนอนโลงศพ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา จุดประสงค์ของการจัดพิธีดังกล่าวไม่ใช่เพียง เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาอย่างเดียว แต่ยังต้องการสื่อให้ทุกคนได้รู้ได้ว่า ที่สุดแล้วทุกคนก็ต้องตาย โดยมีพระสงฆ์จะสวดบังสกุลตายให้กับผู้ที่นอนโลงศพ จะหันหัวไปทางทิศตะวันตก และกลับหัวมาทางทิศตะวันออก พระสงฆ์จะสวดบังสกุลเป็น พร้อมให้ศีลให้พร เพื่อให้สิ่งชั่วร้ายและสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงออกจากตัวไป โดยทางวัดหลวงพ่อปากแดงได้จัดพิธีกรรมการนอนโลงศพเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา หรือนักท่องเที่ยวพร้อมเมื่อไหร่ก็จะทำพิธีกรรมนอนโลงศพได้เลย มีพิธีกรรมนอนโลงศพทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ โทรศัพท์นายสุบินทองมาก คณะกรรมการวัดหลวงพ่อปากแดง โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ หก ศูนย์ หก หากใครพบเจอสิ่งหนักๆ เรื่องร้ายๆ มาลองสะเดาะเคราะห์เพื่อต่อดวงชะตาชีวิต เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้ที่วัดหลวงพ่อปากแดงได้ค่ะ News24 สถานีประชาชน สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน